โอ้โห คุณผู้ชมครับดูสิครับปลวกครับ ปลวกกินไม้ครับ กินจนหมดแล้วครับ กินไม่มีเหลือเลยครับ เห็นไหมครับ ว่าถ้าปลวกกินแล้วมันกินไม่มีเหลือแน่นอนครับ ไม้แบบนี้กินได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้แข็ง ไม้เนื้ออ่อน ดูสิครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการกำจัดปลวกครับกำจัดยังไง กำจัดด้วยวิธีไหน ไปดูและรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาครับ น้ำยากำจัดปลวกครับ เมื่อปลวกกินไม้กินบ้านเรือนของเรานะครับ มันก็จะกินจนหมดครับ จนไม่มีเหลือ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะมาทำการกำจัดครับกำจัดยังไงกำจัดด้วยวิธีไหนครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอกดละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำน้ำยากำจัดปลวกด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราเตรียมครกหรือว่าเครื่องปั่นก็ได้นะครับ เราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามีครกเราก็ใช้ครกในการมาทำน้ำยานะครับ อย่างแรกก็จะมีใบมะกรูดครับหนึ่งกำมือ ใบมะกรูดก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นกรดของส้มอยู่ เวลาฉีดไปโดนตัวปลวก ตัวปลวกก็จะอยู่นิ่งตายนั่นเองครับ อย่างที่สองใบขี้เหล็กครับเราก็ใช้เหมือนกันครับหนึ่งกำมือ ในใบขี้เหล็กก็จะมีสารโคโมน ไปรบกวนประสาทของปลวกนะครับอันนี้เราจะใช้เกลือครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จะใช้เป็นเกลือเม็ดเกลือไอโอดีนก็ได้นะครับ เวลาปลวกกินเข้าไปมันจะขาดน้ำนั่นเองครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานนี้จะเป็นสารจับตัวปลวกนะครับ ไม่ให้น้ำยาของเราหลุดออกไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำยากันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับใบมะกรูดครับ ให้เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วให้เรานำใส่ครกเลยครับ เสร็จแล้วใบขี้เหล็กครับ เราใช้แค่กำมือใช้ใบแก่ๆก็ได้นะครับ ใบแก่ๆนี่นะครับ จะมีรสขมนั่นเองครับ อย่างที่สามเลยครับ เกลือไอโอดีน เกลือป่น เกลือเม็ด เราใช้หนึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราตำครับตำให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ให้ใบมะกรูด ใบขี้เหล็กกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นกรดของส้มที่อยู่ใบมะกรูดออกมานั่นเองครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ให้เราเทน้ำใส่ลงไป ให้เต็มครกแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราเทน้ำเต็มครกเสร็จแล้ว นี่ครับให้เราใช้ สากครกขยำอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วนี่ครับหาที่กรองนะครับ หาที่กรองไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวหรือว่าที่กรองแบบนี้ก็ได้นะครับกรองเอาแต่น้ำถ้าเราไม่กรองเวลาเราไปฉีดพ่น มันจะอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับหรือว่าป๊อกกี้เราได้นะครับเสร็จแล้วครับนี่นะครับน้ำยากำจัดปลวก แบบบ้านๆของเราของใช้ในครัวเรือนของเรา ก็สามารถนำมากำจัดปลวกได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำยาล้างจานครับลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำยาตัวนี้นะครับ จะไปจับตัวปลวกไม่ให้ พวกใบขี้เหล็กใบมะกรูด เกลือหลุดออกจากตัวปลวกนั่นเองครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เลยครับ ใส่ในป๊อกกี้ ปิดฝาเขย่า แล้วนำไปฉีดพ่น ตรงที่ มีปลวก ได้เลยนะครับ ตรงไหนมีปลวกตรงไหนมีมดก็ฉีดพ่นได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับปลวกครับเห็นไหมครับไต่กันยั่วเยะเลยฉีดเลยครับ ฉีดไม่ถึงหนึ่งนาทีรับรองปลวกตายเรียบหายเกลี้ยงแน่นอน นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการกำจัดปลวกในวันนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำ น้ำยากำจัดปลวกด้วยของใช้ในครัวเรือนของเรา หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม